นี่คืออะไรเนี่ย
พิซซ่าหน้าเด็ก
พิซซ่าหน้าไข่มุกครับ
ๆหน้าไข่มุก ให้เสมอกัน
เย้
อ่า
ท้ายทั่ว
หนึ่งร้อยสามสิบองศานะ
ๆ
นี่หมายซองเย็น สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
เราจะมาทำเอิมอะไร เอิมอะไร
อะไรไม่รู้เหมือนกันแม่ก็ไม่รู้
เราจะมาทำ
อืม
พิซซ่า
พิซซ่าชาไข่มุก
มุกกี้
เราไม่มีชาหรอกจริงๆแล้วก็คือพิซซ่าไข่มุกนั่นเองนะคะก็คือจะมีพิซซ่าแล้วก็จะมี
แม่
ชีสเรามา
แม่คะหยุดก่อนหยุดก่อน
ค่ะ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 
หยุดก่อนมันก็จะมีแป้ง
ค่ะ อ๋อจะแนะนำเองโอเคโอเคอ่ะยังไม่แนะนำ
จะไม่ มันก็จะมีแป้
อ่าแป้งพิซซ่านะคะ
ง จะมีชีส
มีชีสชีสก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะชีสจะมีหลายแบบนะคะเวลาทำพิซซ่า
แล้วก็
ทำไมเราถึงใช้มอสซาเรลล่ายังไม่รู้ไหมเพราะมันคือชีสยืดไงลูก
แล้วก็จากนั้นมีไข่มุก
ไข่มุกที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อันนี้
แล้วก็นี้
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ค่ะไส้กรอกเราจะทำ
อันนี้ซอส
เอ่อซอสอะไร
ซอสอะไร
ซอสอะไรไม่ใช่ <laughs> ก็คือซอสพิซซ่าค่ะอันนี้เป็นซอสพิซซ่านะคะส่วนอันนี้เป็น
แล้วส่วนอันนี้เป็น
หอมใหญ่
หอมใหญ่แล้วก็
พริกหยวก
พริกหยวก
ใช่อันนี้คืออีกหน้าหนึ่งเราจะทำสองถาดคือหน้าเผ็ด
แต่ แล้วมาแล้วมาแนะนำ
และหน้าหวาน
แล้วก็ให้
เราเราจะเริ่มทำจากชานมไข่มุกก่อนนะคะ
ไม่ได้แล้ว
ใครอะ พาใครมา
พี่ไตตัน
โอเค
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้ทีเดตันนะคะช่วยกันทำกับน้องยาไหมนะเพราะว่าจะลองเป็นกิจกรรมของเด็กๆดูนะคะทีเดตันทำกับน้องนะหน้าแรกแม่จะให้ทำชานมไข่มุกก่อนนะคะ
เราเคยทำหน้าอย่างอื่นบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ
แม่ค่ะแม่ออกไปเลยค่ะ
อ่ะออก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 
ออกไปเลยออกไปเลยต่อไปนะคะเราต้องแกะแป้งพิซซ่าก่อนนะคะน้ำมันนี้ โอ๊ยโอ๊ยอ้า
ว้าว
โอเคนะอร่อยอุ้ยโอเคไปละไปละ
ได้แล้วต่อไปนะครับเราจะใส่ไข่มุกลงในแป้งพิซซ่านะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเด็กๆจัดกันสวยมาก
กว่าจะทำได้
เย้ เสร็จแล้วด้านในอีก
อ่ะต่อไปรอบรอบในวางไว้
ทำเป็นรูปมัวหน้าเลยนะ
โอเคครับ
พี่ไดด้านทำข้างบนแต่หนูทำข้างล่างเออมันหล่นมันหล่นมันเหนียวมากเลย
ไหนนะเหนียว
นี่เสร็จแล้วนะครับ
ต่อไปใส่อะไรคะ
จะไม่ใส่ชีสนะคะ
ไหนชีสยังไงขอดูหน่อยสิโอ้โห
ว้าว
มันคือชีสยืดหรือมอสซาเรลล่าชีสนะคะโอ้ช่วยกันเลยให้ทั่วๆเลย
อูด
โอ้โหนี่มันนอกจานแล้วนะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมโรยบนโต๊ะอ๋อ แล้วเด็กๆอยากใส่ไข่มุกเพิ่มไหมอยากแซมเพิ่มเพิ่มไหม
เอาเอาไข่มุกข้างบนก็ได้ครับ
โอเคครับ
เฮ้ยมันติดกันแล้ว อย่าติดกันสิ
โอเค
โอ้ย
เราก็
ได้แล้วใส่นม
จะราดหน้าด้วยนมข้นหวานนะคะ
ด้วยหนูนั่นเอง
โอเคอันนี้ให้ยายไหมราด
อย่าให้โดนตัวได้ไหม
เสร็จแล้วโอเคค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่
แล้วก็เอากล่องมาเลยนะคะ กล่องกล่องพิซซ่า
เอากล่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องอบก่อนสิจะใส่กล่องแล้วกินยังไงล่ะชีสยังไม่ละลายเลยนะงั้นเดี๋ยว
เอาไปอบเลย
เอาไปอบดีกว่า
เออ ไปอบกันเลย
เอามาอบกันเลย
เปิดประตูให้
เออ
เปิดประตู
ปิดตู้อบเลย
ปุ้ม
อุ้ยตกใจหมด
สะดุ้งแรงนั่นแน่ว่าเตาอบเค้กแบบเนี้ยไม่น่าจะใส่จานกระเบื้องหรือจานเซรามิกเข้าไปได้นะเพราะเราต้องใช้ความร้อนที่สูงมากในการอบแป้งพิซซ่านะ
โอเคครับ
ถ้างั้นเราออกมาก่อนดีกว่าอ่าเดี๋ยวให้พี่ตาตั้นช่วยนะคะอันเนี้ยอ่ะแล้วก็ใส่แค่แป้ง
ตัดออกมา
ใส่แค่แป้งพิซซ่าอ่ะนั่นถือให้
ใส่แค่แป้งพิซซ่า
โอเคเพราะมันมีตะแกรงอยู่แล้วนะคะ โอเค
ได้แล้ว ปิดเลย
อ่าต่อไปนะคะหมุนเวลาที่สิบนาทีนะคะเราจะอบพิซซ่าใช้เวลาอบสิบนาทีนะคะ
เฮ้ย
ใช้ความร้อนนี่หนึ่งร้อยสามสิบองศานะ
อุ้ยความร้อนสูงมากเลยครับ
โอเคงั้นเด็กๆไปรอกันก่อนระหว่างรอเดี๋ยวเราไปทำพิซซ่าหน้าที่สองกันเลยนะโอเคไปกันเลยไหม
โอเคครับ ไปดู
ทำพิซซ่าหน้าสองเลยนะคะ
โอเคครับ
โอเคเอาแป้งพิซซ่ามาวางนะคะ
อ่ะ
หน้าที่สองนี่ก็จะเป็นเราต้องทาซอสพิซซ่าซอสก่อนนะคะจ้า
หนูขอทา
ไส้กรอก
มีไส้กรอก
แยม
แล้วก็
แล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวกนะคะโอเค
พริกหยวก
อ่ะมา
อ่าเดี๋ยวพี่ไตตั้นจะเป็นคนตักซอสใส่ลงไปแล้วยายไหมทานะคะ
อืม
โอเค
ให้ทั่วแผ่นนะ
ว้าวว่าอือทานเลยไหม ว้าวน่ากินมากเลย
โอเคอ่า
ทาให้ทั่วๆ
ทั่วๆเลยมา ทาเป็นวงกลมค่ะทาเป็นวงกลมอ่าอย่างนั้นแหละโอเคม้วนไปมันไม่เผ็ดนะอันเนี้ยมันคือซอสมันทำมาจากซอสมะเขือเทศแล้วก็น่าจะใส่ออริกาโน่หอมๆใช่ไหมโอเคค่ะ
นะครับ
หลังจากที่ทาพิซซ่าซอสเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก่อนที่จะตกแต่งหน้าพิซซ่านะเราก็ต้องโรยชีสลงไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะอ่ะ
ค่ะ
ใส่ชีสให้หมดนั่นเลย โอเคโรยแค่นั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไส้กรอกไปเลยหยิบกับมือก็ได้เพราะว่าเราล้างมือแล้ว
ไม่ต้องขอใส่ อี
อยู่กับมือเลยไหม
เนี่ยมันก็ใช้ที่หนีบนะโอเคอ่ะ
ต้องใช้แบบต้องใช้แบบ
เราไม่ต้องใช้แล้วโอเค
ต้องใช้แล้ว
ดูนะ
สุดท้ายก็ใช้มืออยู่ดีเนาะ
นี่
สวยอะดูดีเนาะแต่ไม่รู้อร่อยไหม
กบ
แล้วก็ใส่ผักนิดนึงนะแล้วก็จะใส่เป็นหอมใหญ่นะคะแล้วก็เป็นพริกหยวก
ไม่เรา เราเราจะใส่ชีสก่อน
อยากใส่ชีสก่อนเนาะโอเคอะใส่ชีสก่อนก็ได้อะใส่ชีสไปก่อน
โอเค
ให้ทั่วทั่ว
ดู อุ้ย ทั่วจริงๆนะครับ
ชีสเยอะๆอะมันอร่อย
ทั่วทั่วครับทั่วโต๊ะแล้วครับเนี่ย
ใช้ทั่วโต๊ะแล้วไม่ใช่ทั่วพิซซ่าก็จะใส่หอมใหญ่กับพริกหยวกนะคะเด็กๆจัดการเล
ก็ก็
ย
มา
ก็โอ้ย
แต่ว่าเราจับพริกกับหอมใหญ่แล้วอะอย่าเอามือไปโดนหน้านะเพราะมันร้อนโอเค
ไหมไหม ครับ
ใช้อันนี้ก็
จัดเลย
หน้าตาน่ากินมากครับ
หน้าตาน่ากิน
อุ้ย
โอ้โหหน้าตาน่ากินมา
เดี๋ยวชอมาลี
กถาดนู้นเมื่อกี้ได้ยินเสียงติ้ง แล้วใช่ไหมมันสุกแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
นะคะโอเคเดี๋ยวเราถือถาดนี้ไปด้วยเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเอาถาดนู้นออกมานะ
โอเคครับ
โอเคไปกันเลย
เราก็รอเลยนะคะ
Let's go
เด้อโอเคไหนดูพิซซ่าในนู้นดิว้าวพิซซ่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องเอาพิซซ่าชานมไข่มุกออกก่อนนะถ้าเราจะใส่ของไปเวฟหรือจะเอาของออกจากตู้อบนะคะเราก็ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ
ครับอุ้ย
โอ
ได้ยินเสียงกรอบด้วยอ่ะ
้ ว้าวนี่โอเคงั้นเราใส่แผ่นต่อไปได้เลยค่ะ
โอ้ ย แผ่นต่อไปน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่นะก่อนที่จะอบหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะโอ้
อุ้ยตกใจหมด
ร้อน
มันอุ่นๆนะ
โอเคตอนนี้เราก็เอาพิซซ่าหน้าไส้กรอกเข้าไปในเตาอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะอบกันเหมือนเดิมที่เวลาอุณหภูมิหนึ่งร้อยสามสิบองศาเป็นเวลาสิบนาที
เราก็รอ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วนะ
ต่อไปเรา ก็จะเอิ่มมาใส่นี่นี่
โอ้โหมีกล่องพิซซ่าด้วยไหนขอดูหน่อยกล่องพิซซ่าของใครพิซซ่าชวนเล่น
ว้า ว จ้าชวน
นี่แม่ก็ทำกล่องให้นะคะ ก็คือเป็นกล่องพิซซ่าที่เรากินเมื่อวานนั่นเอง
ใช่อะ
โอเค
อ่า
เสร็จเรียบร้อย
หั่นเลย
เอ้ย
หั่นก่อน
จะอะไรอ่ะอุ้ย
เสียงมันกรอบมากเห็นไหมโอ้โหขั้นตอนนี้มัน
โอ้
มันมันยากมันยากสำหรับเด็กนะคะ
ยากนะ
หนูขอทำบ้างขอทำบ้าง
มันยาก โอ้โห้
โอ
เหมือนพิซซ่าของจริงเลย
กินเลย
พี่เดตันจักรยานมีไหม
อยากอยาก
เดี๋ยวขี่จักรยานส่งพิซซ่า
ขอส่งเอง
สุกแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร
ได้เสียงติ้ง
อ่าแสดงว่ามันสุกแล้วนะโอเคแต่ว่าขั้นตอนนี้น้าแนนกับพี่ไตตันจะช่วยเป็นคนเอาออกมานะคะ
ครับ
โอเคไหม โอเค
ไปกัน
ว้าว
มีเสียงกรอบด้วยอ่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะดูชีสที่มันละลายสิ
น่ากินมาก
น่ากินมากพี่ไตตันก็เอาพิซซ่าออกมาแล้วนะคะนี่ตรงนี้นะคะ
อยู่ที่นี่
ก่อนที่จะตัดเราต้องใส่กล่องก่อนไหนกล่องคะกล่องชวนเล่นพิซซ่าชวนเล่นอยู่ไหนสไลด์ลงไปเลย
ปึ๊บ
โอเคอ่ะถูกต้องโอเค
อุ้ยชีสยืดอ่ะ อุ้ย
ว้าวเสียงกรอบกรึบเลย
เสียงกรอบ
ให้ง่ายนะเราทำเป็นกากบาทก่อนนะคะถูกต้องเลยอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ค่อยมา
อุ้ยชีสยืดอ่ะ
ผ่าตอนทะแยงนะเสร็จแล้วนะคะ
เย
โอ้เค
ก็จะได้กิน
เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองกล่องมาวางพร้อมๆกันแล้วเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่า
โอเคครับ
หน้าไหนอร่อยนะ
หนูชอบแป้งมากกว่า
เตรียมน้ำให้ผมเลยนะ ผมกลัว
หนูชอบแป้งมากกว่า
เอาแล้วหนูไม่ชอบหน้าพิซซ่าเหรอชอบแต่แป้งเหรอ
เหมือนเมื่อวานนะสิ
หนูชอบแต่แป้งมันอร่อย
โอเค
แม่แหม่มจะชิมนะ
อันนี้ก่อนเลย
โอเค
โอเค
ไหนขอดูหน่อยสิฝีมือพี่ไตตั้นกับน้องใยไหมนะคะ
อ่ะ
แล้วคนนั้นไม่เป็นผู้ชนะ
สุดยอดเลยยังไหม หมอแข่งกันไม่เป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน
แล้วใครจะอร่อยคนนั้นเป็นผู้ชนะ
โห ชีสยืดมาก
อืมอันนี้เหมือนกินของหวานนะคะแป้งบางกรอบนะคะ
โอ้อร่อยไหมคะตาตั้น
อร่อยครับ
ใช้ได้ ต่อไปเดี๋ยวเราชิมอันนี้นะคะแม่แหม่มชิมพิซซ่าหน้าไส้กรอกนี้นะคะโอ้โหหน้าตาดีมาก
โอ้
อืม
เด็กๆลุ้นนะเด็กๆลุ้น
อันนี้อร่อยแต่ซอสนี้ใช่ไหม
แม่คะ
ให้เสมอกัน ให้เสมอกัน
เย
เพราะว่า
้
อันนี้มันก็แบบของหวานของเผ็ด
อืม
เอ้ยของหวานของเผ็ด
เอาครับมาชิมพิซซ่าหน่อยครับ
วัดมาแล้ว
เย้
นี่คืออะไรเนี่ย
พิซซ่าหน้าเด็ก
พิซซ่าหน้าไข่มุกครับ
ๆหน้าไข่มุก
อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะเหมือนแบบ
ของวะคะ
ชาไข่มุกเลยอ่ะอืม
ของคะ
อันนี้ก็อร่อยแบบ
นี่คือหน้าอะไรครับไส้กรอกนะครับ
หน้าไส้กรอก
อืมอร่อยเหมือนกันเลย
ถือว่าเสมอ
อร่อยคนละแบบนะ
ถือว่าเสมอ
นี่แบบหวานอันนี้แบบเข้มข้น
แบบเผ็ดเออ
อ๋อ
อืมอืม
ผมเลือกอันนี้อร่อย
ผสมกันโอ้โหเพื่อกินผสมกันนะคะระหว่างชาไข่มุกกับ
อืม
<laughs> หวานกับข้าวผสมกัน
อืมอร่อย
แสดงว่าเมนูนี้ผ่านนะคะลองไปทำกันได้นะคะ
ใช่กินแบบผสม
อุปกรณ์หาซื้อง่ายๆนะโอ้โหเพราะว่ากินกินเป็นแซนด์วิชเลย
เอาล่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อยากให้ทำเมนูอะไรอีกไปคอมเมนต์ใน Facebook ใยไหมชวนเล่นนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย